วิธีแช่งตัวเองให้รวย โดยจุดธูปสองดอกภายในบริเวณบ้านตามสะดวกที่ไม่ใช่หิ้งพระ ทำหลังเวลา 18 นาฬิกา ยิ่งดึกยิ่งขลัง โดยให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าพระคาถาดังนี้ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ให้สวดทั้งหมดแปดจบ เมื่อสวดครบทั้งแปดจบแล้ว ต่อไปให้อธิษฐานว่าดังนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ดวงเปิด ชีวิตเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างกุศล สร้างกรรมดี สร้างประโยชน์แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้า มีเงินเหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินเหลือใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางทำมาหากิน รายล้อมไปด้วยคนดีๆ เจอแต่คนดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเทพเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไป ไม่หมดไม่สิ้น สุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยด้วยเทอญ ขอบอกก่อนนะว่า ไม่เชื่อก็อย่าทำ เจริญพร